นักท่องเที่ยวท่านไหนที่เพิ่งมาเที่ยวที่นี่สอบถามที่เที่ยวก็
สวัสดีครับ แล้ววันนี้พวกเราก็อยู่กันที่เกาะเกร็ดมาดูกันว่า 1 วันที่เกาะเกร็ดจะมีอะไรให้เราทำกันบ้าง ไปดูกันเลย
เกาะเกร็ดหนึ่งในพื้นที่เกาะกลางที่ถูกล้อมรอบไปด้วยแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งอยู่ในอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เกิดขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลาย จากการขุดคลองลัดเพื่อย่นระยะทางของเรือทำให้พื้นที่ส่วนหนึ่งกลายเป็นเกาะ เกาะเกร็ดเป็นชุมชนของชาวมอญที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ปัจจุบันเกาะเกร็ดจัดว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมใกล้กรุงเทพที่นักท่องเที่ยวสามารถแวะเวียนมาสัมผัสวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม งานฝีมือศิลปหัตถกรรม รวมไปถึงอาหารพื้นบ้านได้อย่างอบอุ่นเลยแหละครับ
One Day Trip วันนี้ของพวกเราก่อนจะเริ่มทำกิจกรรมต่างๆ เราขอเปิดวันด้วยการแวะสักการะทำบุญที่วัดปรมายิกาวาสวัดศูนย์กลางของชุมชนเกาะเกร็ดแห่งนี้ อย่างที่บอกไปได้เลยว่าที่นี่เนี่ยเป็นพื้นที่แห่งวัฒนธรรม ตลอดระยะทาง 6 กิโลเมตร รอบเส้นทางเกาะแห่งนี้จะมีจุดไหว้พระให้แวะกันถึง 9 วัดเลยทีเดียวค่ะ เรียกว่าตอบโจทย์สายทำบุญอย่างเรามากๆ
Gen Z แบบเราๆ อิ่มบุญแล้วก็ขอไปอิ่มท้องกันต่อค่ะ ของกินที่นี่บอกเลยว่าหลากหลายและน่าสนใจมากๆ โดยเฉพาะขนมไทยต่างๆ ที่เรียกว่าเป็นของขึ้นชื่อของเกาะเกร็ดเลยก็ว่าได้ รวมไปถึงที่นี่เขายังทำให้เราดูแบบสดๆ มีขนมแปลกตาที่ไม่เคยเห็นมากมายเลยค่ะ อย่างขนมไข่ปลาผกากลอง สัมปันนี รวมไปถึงพวกเราก็ได้มีโอกาสแวะไปทำขนมลูกชุบกันมาด้วย บอกเลยว่าทำง่ายมากๆ สีสันสดใส ถูกใจทั้งหน้าตาและรสชาติเลยค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็จะมีของกินของใช้ ของเล่นโบราณ เสื้อผ้า ของที่ระลึกต่างๆ วางขายอยู่สองข้างทาง ตลอดระยะทาง ในพื้นที่ของตลาดชุมชนหมู่บ้านองอ่างเลยค่ะ
และกิจกรรมขึ้นชื่อของที่นี่บอกเลยว่าใครมาก็ห้ามพลาด กับเวิร์กช็อปการทำเครื่องปั้นดินเผานั่นเองค่ะ วันนี้พวกเราแวะกันมาที่ร้านลุงติดินเปรอะบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกของพวกเราที่ได้มาลองปั้นดินเหนียวกัน เป็นกิจกรรมที่ช่วยฝึกสมาธิเราได้ดีมากๆ แถมยังได้เป็นของที่ระลึกมีชิ้นเดียวบนโลกติดมือกลับบ้านไปอีกด้วย เป็นอีกหนึ่งงานหัตถกรรมขึ้นชื่อที่สะท้อนภูมิปัญญาท้องถิ่นของที่นี่ได้ดีมากๆ เพราะการทำเครื่องปั้นดินเผา ถือเป็นศิลปะที่สืบทอดมาจากชาวมอญตั้งแต่บรรพบุรุษ มีกระบวนการทำที่นำดินเหนียวคุณภาพดีจากพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยามานวดและขึ้นรูปด้วยแป้นหมุนตกแต่งให้เกิดลวดลายด้วยความประณีต และนำไปเผาด้วยเตาอบแบบโบราณ ทำให้ภาชนะที่แข็งแรง สีส้มอมแดง สวยงามตามธรรมชาติ เป็นงานศิลปะที่สะท้อนภูมิปัญญาและวิถีชุมชนที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปีเลยค่ะ
และผู้คนที่นี่นะคะ อบอุ่นและเป็นกันเองมากๆ เดินไปก็พบแต่รอยยิ้มตลอดเส้นทาง ร้านค้า ร้านอาหารต่างๆ ต้อนรับเป็นอย่างดี บอกเลยว่าใครที่มองหาสถานที่เที่ยวใกล้กรุงเทพที่ยังคงซึ่งวัฒนธรรมแบบดั้งเดิม หรือจะเป็น Gen Z แบบพวกเราที่อยากได้ทั้งคอนเทนต์คาเฟ่ริมแม่น้ำ และยังได้ลองทำเวิร์กช็อปเรียนรู้ภูมิปัญญาในพื้นที่ต่างๆไปด้วย ที่นี่ถือว่าเหมาะมากๆ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากจะตามพวกเรา บอกเลยว่าเดินทางง่ายมากๆ สามารถนั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีปากเกร็ด หรือนำรถมาเอง เข้ามาจอดที่บริเวณวัดสนามเหนือ และนั่งเรือข้ามฟากไปที่ท่าเรือวัดปรมัยยิกาวาส เพียงเท่านี้ก็จะถึงเกาะเกร็ดของเราแล้วค่ะ
และข้อเสนอแนะของพวกเราที่แอบกระซิบเล็กๆว่าใครที่อยากจะมาให้โทรเช็คกับทางร้านต่างๆ ที่นู่นก่อนเดินทางไป เพราะในบางวันที่น้ำขึ้นเนี่ยหลายๆ ร้านอาจจะปิด และการเดินทางในเส้นทางท่องเที่ยวรอบเกาะได้อย่างลำบาก แต่ถ้าใครชอบ adventure สู้ชีวิต travel แบบพวกเรา ก็สามารถใส่รองเท้าที่พร้อมลุยมาได้เลย บอกได้เลยว่าได้รับมุมมองใหม่ๆ มากมาย ทั้งวิถีชีวิต เพลิดเพลินไปกับธรรมชาติ การเกษตรรอบเส้นทาง จะเดินหรือว่าจะเช่าจักรยานปั่นรอบเกาะ ก็บอกได้เลยว่าชิลมากๆ
และนี่ก็คือ one day trip ของพวกเราครับ กับเกาะเกร็ดนนทบุรี สถานที่ที่โอบล้อมไปด้วยความอบอุ่นและรอยยิ้มของผู้คน ซึ่งมีสมาชิกผู้ร่วมเดินทางดังนี้ครับ